สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาไปชมฝรั่งไต้หวันนะคะ
จะได้กินฝรั่งนี่แล้วก็ นี่ลูก นี่มันอยู่ติดพื้นเลย สองลูกใช่ไหมน้องตุ้น <laughs> ลำต้นนะคะลำต้น ลำต้น
ใบเขาจะกลมๆนะ
เออไม่เหมือนไอ้นั่นเนาะ
ใบ
ลำต้น
ใบฝรั่งไอ้หงเป่าสือจะใบจะกลม
ปล่อยเลยน้องตุนปล่อยเลย ว้าว
ๆอืม
รสชาติน้องตุนเคยกินยัง
อร่อย
อร่อยใช่ไหมจะเอาไว้กินไหมอะ
ไม่อะ <laughs> ไม่อะเอาเอาเอาให้พี่ชิม
<laughs> ให้พี่ชิมนะ
เดี๋ยววันหลังซื้อต้น <laughs>
เออเออใช่ใช่จะซื้อนะถ้าพี่กลับไปอยู่เดี๋ยวพี่สั่งน้องตุนไปจากนี้เลย
แต่ทางนู้นสวนเยอะนะเขาปลูกกันเยอะเดี๋ยวนี้แต่ว่าไม่ไม่ค่อยได้มี ต้องไปตลาดนัดอะเขาถึงจะมีขายนะถ้าเขาใครมีสวนเขาจะขายกันเอง
ใช่ ใช่ใช่
เพราะว่าตลาดในประเทศมันไม่ค่อยยังไม่ค่อยนิยมกัน
อืม แต่ดูใบใกล้ๆอันนี้ใบชมพู่ไต้หวันนะคะใช่มันไม่เหมือนเนาะ
ไม่ใช่ฝรั่งไต้หวัน
เออฝรั่งไต้หวันเนี่ยเรียกเป็นภาษาคนใต้เขาเรียกชมพู่
เนี่ยใบมัน อ๋อเหรอ
ใช่ <laughs>
<laughs> เราพูดผิดไง
คือไอไอแบบนั้นก็ชมพู่หมดเลยนะคนใต้เรียกใช่
ชมพู่เลย ที่เป็นดอกๆนะนะ
ใช่
อืม
เครื่องร้อนในตรงนี้ <laughs> เครื่องร้อนแล้ว อ่านี่
ดูสิ
นี่นะคะฝรั่งไต้หวัน
ยังไม่แก่มากแต่ก็กินได้แล้ว
กินได้ใช่ไหมแบบนี้ได้อันกำลังอร่อยเอาปิดแล้วนะคะตอนนี้เราจะ
กินได้แล้วใช่ค่ะ <laughs> เพราะว่าถ้าสุกกว่านี้ก็เดี๋ยวแมงเจาะนะ
<laughs> นี่นะคะ อันนี้คือผล
ลูกมันจะกลมๆถ้าถ้าแก่
พี่พี่ได้กินนะคะมานี่ก็จะได้กินผลไม้
เออถ้าแก่ก็จะผิวจะออกแบบเนี้ย
มาขอเขาถ่ายคลิปแล้วก็จะมีของติดไม้ติดมือตลอด
<laughs> ฝั่งนี้แก่แล้วฝั่งนี้แก่แล้ว
อันนี้ ใช่อันนี้แก่แล้วเนาะ
ใช่
นี่ก็อีกลูกหนึ่งนะคะนี่ไว้ให้เจ้า
นี่ยังเขียวอยู่
ไว้นี่เจ้าของสวนไว้กินนะคะ <laughs> ลูกนี้
<laughs> มันไม่ได้ห่อความจริงถ้าห่อจะดี
โอ้ย น่ากี่นาทีเนี่ย <laughs> ขอบคุณเจ้าของสวนฝรั่งอ่าไต้หวันด้วยนะคะ
อ่า
<laughs> มีกี่ต้นน้องตุน
<laughs>
<laughs> มีกี่ต้นตอนนี้
อ่า ลงปลูกไว้สี่ห้าต้นค่ะ
อ๋อเหรอ ไว้แล้วเรามาไอ้นี่ทำแบบทำพันธุ์เองได้ไหม
ใช่ค่ะนี่จะเอาไว้ตอนนะคะลงไว้ตอนเพราะว่า
อืม ไว้ตอนใช่ไหม ลงไว้ตอนเนาะ
ถ้าซื้อเขาก็กิ่งหลายตังค์นะ
อืม
อืมเมื่อก่อนขายกันกิ่งละพันน่ะ
โอ้
ตอนนี้ไม่ถึงแล้วตอนนี้ก็กิ่งร้อยกว่าบาท
อ๋อ
แต่คือแบบว่า
ขอไปให้พี่เลยนะเดี๋ยวพี่จะเอาไปปลูกที่โน่น
ใช่เนี่ย
ชอบกินฝรั่งอยู่ลูกชายก็ชอบ <laughs> ลูกชายพี่ผลไม้ที่เขาชอบกินมากคือฝรั่งนี่แหละ
อร่อยอร่อยพันธุ์นี้พันธุ์นี้ เหรอพันธุ์นี้อร่อย
เนื้อด้านในของฝรั่งพันธุ์ไต้หวันก็จะออกเป็นสีชมพูนะคะทุกคน ก็พี่ชิมดูแล้วรสชาติก็ ถืออร่อยนะคะ จัดว่าอร่อยอยู่นะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ